ตึกร้างในตอนกลางคืน คือสถานที่ชวนขนลุกที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่ตึกร้างในเรื่องราวต่อไปนี้ดันมาพร้อมกฎแปลกๆ ที่จะช่วยให้คุณเอาชีวิตรอดจากพวกตัวประหลาด แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ยังไว้ใจกฎไม่ได้ เป็นเพราะอะไร เชิญรับฟังได้เลย เขากำลังเดินอยู่ในตึกร้างแห่งหนึ่ง มันเป็นตึกร้างที่ค่อนข้างเก่า อีกทั้งเมื่อเร็วๆนี้ยังมีข่าวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่มากระโดดตึกฆ่าตัวตาย แต่นั่นก็ไม่ได้สร้างความหวาดกลัวแม้แต่น้อย เพราะที่นี่มักจะมีวัยรุ่นมาล่าท้าผีอยู่ไม่ขาด เขาเดินลงบันไดมาจากชั้น3ใบหน้านั้นเรียบเฉย เหมือนไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ขณะที่จะเลี้ยวลงไปชั้นล่าง สายตาก็เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งหล่นอยู่ที่พื้น เขาหันซ้ายแลขวา ให้แน่ใจว่าไม่มีคนอื่น แล้วจึงก้มเก็บกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา ดูเหมือนว่าข้างในจะมีข้อความถูกระบุไว้ยาวเหยียด สำหรับผู้ที่เข้ามาอยู่ในตึกแห่งนี้ในช่วงเวลากลางคืน ผมอยากจะบอกว่าคุณซวยแล้ว คุณไม่สามารถกลับลงไปชั้นล่างได้ในตอนนี้ และถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ โปรดปฏิบัติตามกฎที่เขียนไว้ต่อไปนี้ กฎข้อที่1 หลังเวลา1 ทุ่ม ทุกอย่างในตึกนี้ จะเต็มไปด้วยอันตราย ยกเว้นแต่พื้นที่ชั้น2และ3มีเพียง2ชั้นที่พวกมันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ให้เลือกเอาว่าจะอยู่ชั้นไหน ผมขอแนะนำชั้นที่3 เพราะตัวที่อันตรายที่สุดอยู่ชั้น1 กฎข้อที่2 หากได้ยินเสียงเรียกขึ้นมาจากชั้นล่าง อย่าไปโต้ตอบหรือคล้อยตามโดยเด็ดขาด มันเป็นเสียงจากสิ่งที่อยู่ที่ชั้น1 เสียงนั้นจะพยายามโน้มน้าวให้คุณลงไปด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงขอความช่วยเหลือ หรือเสียงที่บอกว่าจะมาช่วย อย่าไปเชื่อมันให้อดทนเอาไว้ กฎข้อที่3 หลังเวลา3 ทุ่มเป็นต้นไป ความน่ากลัวจะเริ่มมาจากด้านบน เพราะจะมีตัวอะไรบางอย่างเดินลงมาในชั้นที่คุณอยู่ แน่นอนว่ามันลงมาเพื่อจะหาตัวคุณ แต่เนื่องจากตัวประหลาดเหล่านั้น สายตาไม่ค่อยดี การแอบอยู่หลังเสา จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสม แต่คุณห้ามวิ่งเป็นอันขาด พวกมันหูดีและรวดเร็วมาก หากถูกจับได้ อาจจะโดนโยนลงไปด้านล่าง กฎข้อที่4 หลังเวลา4 ทุ่ม ทุกอย่างจะเงียบไป พวกที่รบกวนคุณจะเริ่มล่าถอย แต่อย่าเพิ่งไว้ใจ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะมันเปิดทางให้พวกที่ชั่วร้ายกว่าเข้ามา ตอนนี้คุณควรขึ้นไปอยู่บนชั้นดาดฟ้ามันเป็นทางเดียวที่คุณจะรอด กฎข้อที่ 5 เมื่อคุณขึ้นไปบนดาดฟ้า คุณจะได้พบกับชายสวมสูทสีดำ ไม่ต้องกลัวเขาคนนี้ไม่ทำอันตรายกับพวกคุณ อีกทั้งยังจะช่วยให้พวกคุณออกไปจากที่นี่ด้วย กฎข้อที่ 6 ก่อนจะให้ชายสวมสูทช่วย มีเรื่องสำคัญที่ต้องระวังไว้ คุณต้องดูว่าชายสวมสูทเป็นตัวจริงหรือเปล่า ในบางครั้งเขาก็ถูกตัวประหลาดเข้ามาสวมรอย ให้สังเกตที่ดวงตาของเขา หากมันสะท้อนแสงแล้วเป็นสีแดง ให้คุณรีบกลับลงมาซ่อนตัวที่ชั้น 4 แล้วรอจนถึงเช้าแทน กฎข้อที่ 7 ชายสวมสูทจะช่วยเหลือคุณ เขาจะให้ผ้าปิดตาผืนหนึ่ง แต่ก่อนสวมต้องดูให้แน่ใจว่า จุดที่ตัวเองยืนอยู่มีราวกั้นหรือไม่ หากไม่มีให้ไปสวมในจุดที่มีราวกั้น กฎข้อที่ 8 เมื่อปิดตาแล้ว ชายสวมสูทจะจูงมือคุณเดินไปข้างหน้า ตอนนี้ต้องใช้ความไว้วางใจพอสมควร เพราะเขาจะเดินพาพวกคุณฝ่าปีศาจร้ายเหล่านั้น ลงไปที่ชั้นหนึ่ง ถ้าระหว่างเดินได้ยินเสียงแปลกๆ อย่าได้ไปสนใจ ให้ความไว้ใจเขา แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี กฎข้อที่ 9 เมื่อชายสวมสูทบอกให้นำผ้าปิดตาออก คุณจะพบว่าตัวเองได้ลงมาอยู่หน้าตึกเรียบร้อยแล้ว อย่าเสียเวลาขอบคุณให้รีบวิ่งออกจากตึก โดยไม่ต้องหันไปมองหลัง ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด คุณจะได้กลับออกมาอย่างปลอดภัย นั่นเป็นข้อความทั้งหมดที่ระบุเอาไว้บนกระดาษ เมื่อเขาได้อ่านมันจนจบก็มีรอยยิ้มเผยออกมา เขาหยิบปากกาออกมาจากกระเป๋า ใช้มันขีดฆ่าข้อความในกฎข้อที่ 6 ข้อที่บอกให้ระวังเรื่องการสวมรอย จากนั้นเขาก็วางกระดาษกลับลงไปที่เดิม ขณะนี้ใกล้จะถึงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เขาเริ่มได้ยินเสียงพูดคุยของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาในตึกร้างแห่งนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาเดินกลับขึ้นไปที่บันได เฝ้ารอให้นาฬิกาบอกเวลา4 ทุ่ม